เคยสงสัยไหมว่าความหมายของชีวิตคืออะไร ในวิดีโอนี้คุณจะได้พบกับความลับของชีวิตที่ซ่อนอยู่ ทุกคนต่างมีจุดหมายในชีวิตของตนเอง บางคนอาจคิดว่าคือการหาความสุข บางคนเชื่อว่าเป็นการรับใช้ผู้อื่น ในอดีตนักปรัชญาและนักวิทยาศาสตร์พยายามหาคำตอบ สิ่งสำคัญคือการค้นหาความสำเร็จส่วนตัว มีคนกล่าวว่าความหมายของชีวิตคือการเรียนรู้และเติบโต อีกคนหนึ่งเชื่อว่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการแสวงหาความรู้ความรักหรือความสุข สิ่งนี้จะต้องมากับการเข้าใจตัวเองและโลกรอบตัว ค้นพบความหมายของชีวิตของคุณที่แท้จริง และทำให้ทุกวินาทีมีค่า กดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ ทุกคนมีเส้นทางและความหมายที่ไม่เหมือนกัน มาร่วมหาคำตอบไปด้วยกัน